โอ้ยไล่ลมบ่ได้ดอกมัน
อืม
มันลงหลาย
นะเดี๋ยวตัวกัน
โอ้
โอ้ทับข่างเลย เหยียบข่าง
โอ้
หิน หิน เปียไม่มีหรอกที่ แห้งหรอก
มันล่องก่อนนะ ล่อง
เจาะทรายนี่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะ โอ้เจาะบ่อ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง นี่แหละ เจาะทีเดียวใช้ได้ ตลอดชีวิต ขึ้นมาอีกแล้ว
นี่อย่าง พวกปีดมั้งไม่เอา
ปิดบ่
เลยใส่ปากหยุดพวกปีดเลย ฮะโอเค ว่างมันเป็นเลย เห็ดแห้งเกิดมาเสียแห้งมันเลยก็ติดเลย เลยอ่ะ ไม่มันยาวก็แป๊บนึงดิ
เมื่อกี้เก็บทรายไม่ได้
แบบแบบซ่อนเครื่องหรอ อืม ไม่มัน ที่ว่ามันเยอะอย่างครับ ไม่เป็นที่ว่าแบบ เด็กจับนะ
อ๋อ
แต่ว่า
บ่ได้
จอแห้งกว่ามั้ง
เป็ดว่ะ
ฮะห่างที่มาอยู่อย่างที่เขาได้มา โอ้ยบอกเลยที่เปียดเดียว ผมลงเดียว
ไหลโจกๆลงหลัง
มันบ่ขึ้นไม่ได้ที่เปียด
อิหยัง มันเป็นหยัง
ทรายละเอียดทรายมันละเอียด
อืม
มันได้แบบนั้น
ทรายมันละเอียดขึ้น
เจาะไม่ได้ เก็บไม่ได้เลย
บักหน่อยบ่เรา
ฮะ
บักหน่อยลองเบิ่งบ่
ไป เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนที่เก็บทราย
เดี๋ยวมันไปสิเปียดนี่เฮ็ด
โอ้แต่เก่ามันก็อยู่เด้เนาะดัง
มันบ่อยู่หรอกแต่ว่าสิตมไปซอยมัน
อันเล็กกว่าเดิม
อยู่บ่ล่ะบางนี้แฮ่งแต่
มันเป็นแบบนี้
อยู่ต้องหาอยู่อยู่
จะลงมันฝนบ่ติ
ลองดู เมื่อกี้ เจาะ เจาะ เจาะเก็บไปสองรอบ ทรายไม่ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นทรายละเอียด อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนที่เจาะใหม่ ลองดูว่ามันจะขึ้นมาอีกไหมคะ
โอ้มัน บังหน่อย
แน่นเด้
เดี๋ยวรายละเอียดมันตึกๆมัน ลงมัน
บ่คือแล้วมั่งบักหน่อย บางไงแล้วก็หันซอยนี่สิมีโอกาสอยู่เด้
เดี๋ยวบอก เอาไปนั่ง ได้อยู่ ที่ไม่มาคือ
อ่า
เดี๋ยวเนาะ เก็บไปเก็บไปกัน มันเลยเลย
ก็ขึ้นมาขึ้นนะ
โอ้เนาะ
น้ำมันดันบ่
เก็บนี่เนาะคน
บ่ลงเด้นี่
ทำแบบนี้ค่ะอืม
เก็บไปเรื่อย
ตอนเก็บทราย
ท้าย
พอพอพอขึ้น
รอบนี้จะได้ไหม
ไหลโจกโจกโจกอยู่
บอกแล้วนะคือหอดฟัง นะแล้วที มา ที่เลย ได้ ไหน จำเนี่ย
เริ่มละ บักนี่ดีกว่าวะ
หวังไงวะ
เนาะมันแทกเสียไหมบักหน่อย บักไงนะมันห่วยอันเดี๋ยวโลกมันโลกวะวะเลยเด้
เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนเอาบ้างบ้างใหญ่เหรอ
ตายกูเม็ดหน่อยแบบนี้
มันเริ่มแล้ว
กูก็ซื้อกี่เกียรติเลย
มันเริ่มใหญ่แล้ว
มันก็ไม่ค่อยเนาะ ไม่ต้องไป